เรื่องนี้เราก็จะไปสอบถามกับ นายตำรวจท่านหนึ่งค่ะก็คือพลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุพรรณเภสัชนะคะอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะว่ามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณอชิรวิทย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชยากับคุณตีนปางครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณอชิรวิทย์คะที่เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการพูดคุยกันระหว่างอดีตนายตำรวจด้วยกันนะคะถึงกรณีที่ปปช.นั้นตัดสินชี้มูลความผิดกรณี วันที่ 7 ตุลาคม 51 ค่ะเห็นว่าส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยนั้นเป็นเพราะอะไรคะ
ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย มีเหตุผลอยู่ 2-3 ประการด้วยกันนะครับ ประการที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
การได้มา ที่มาของปปช.ชุดนี้เนี่ย เราเห็นว่ามาโดยไม่ชอบ
ค่ะ
นะครับองค์กรอิสระนั้นเนี่ย ควรจะเป็นองค์กรอิสระจริงๆนะครับปปช.เนี่ย
ค่ะ
มีกฎหมาย ออกตามความรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2540 กฎหมายเป็นกฎหมายลูก
ค่ะ
ออกเมื่อปี 42 นะครับ ก็ทำให้มีคณะกรรมการปปช.ขึ้นมา แต่พอมีการรัฐประหารโดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินปปช.ชุดนี้เนี่ย คุณสนธิเป็นคน พลเอกสนธิเป็นคนตั้งทั้งหมด
ค่ะ
มันมีสิ่งที่ค่อนข้างจะ ทำให้เรารับไม่ได้ คือเมื่อตั้งปปช.ชุดนี้แล้วเนี่ย เกือบทั้งหมดนั้นนะครับปปช.ชุดนี้เนี่ย เป็นคนที่มีความคิดเห็นตรงข้ามกับรัฐบาล ที่ถูกโค่นล้มไป
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พลเอกสนธิเนี่ย ยังให้ใช้กฎหมายเดิม โดยไม่ได้ ยกเว้น หรือ ร่าง สร้างกฎหมายขึ้นมาใหม่ เราจะไม่ติดใจเพราะว่าพลเอกสนธิเนี่ยในฐานะหัวหน้ารัฐประหารเนี่ย เขาได้ทั้ง de facto และ de jure คำว่า de facto ก็คือว่าได้อำนาจรัฐ ทั้งในความเป็นจริง de jure ทั้งในแง่มุมของกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าพลเอกสนธิท่านสร้าง กฎหมายใหม่ เราจะไม่ติดใจเลยเพราะว่า กฎหมายเก่าจะถูกยกเลิกไป
ค่ะ
นะครับ แต่ปรากฏว่า กฎหมายปปช.ฉบับปี 42 ก็ยังไม่ได้ ยกเลิก กลับให้คณะกรรมการปปช.ชุดนี้เนี่ย ไปใช้อำนาจหน้าที่ ตามกฎหมายเดิม แต่ตามกฎหมายเดิมในมาตรา 12 นี่มันระบุแน่ชัด ว่าปปช.จะ ได้รับเงินเดือนและเข้าปฏิบัติงานได้เนี่ยต้องมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสียก่อน
ค่ะ
ให้คนที่เรียนกฎหมาย เบื้องต้นเนี่ย อ่านแล้วก็ต้องตีความโดยเคร่งครัด เมื่อยังไม่พระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนี่ย การ เป็นอยู่สถานภาพของปปช.ชุดนี้จึงยังไม่ชอบด้วยกฎหมายนั่นเป็นประการแรกที่เราท้วงติงกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอย่างว่าล่ะครับเพราะขณะนี้เนี่ยอำนาจรัฐมันเปลี่ยนไป ใครจะทำอย่างไรก็ได้ตามใจชอบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราก็เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน คราวนี้ปปช.ชุดนี้เนี่ย ในประการที่สอง
ค่ะ
การ ชี้มูลความผิด ที่ชี้ออกมากรณี7 ตุลาคมเนี่ย เราก็ อ่าน ดุลพินิจ ของการชี้มูลของปปช.ชุดนี้เนี่ย เราจะเห็นว่า ชัดเจนคือ ชี้มูล ให้ตำรวจเนี่ยเป็นฝ่ายบกพร่อง ฝ่ายผิด
ค่ะ
แต่ฝ่ายเดียว
ค่ะ
พิจารณาในส่วนที่เฉพาะเป็นโทษ กับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เข้าไประงับเหตุ หรือสลายการชุมนุม
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นคุณเนี่ย ต่อตำรวจเนี่ย คณะกรรมการปปช.ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณาเลย
ค่ะ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดไม่มีเลย
ค่ะ
นะครับ ว่าการสลายการชุมนุม ครั้งนั้นเนี่ยเมื่อวันที่7 ตุลาเนี่ย ฝ่ายตำรวจเอง ก็ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
นะฮะทั้งสาหัส ได้เป็นจำนวนมากประมาณกว่า10 คน บางคนก็ถูกแทงอย่างดาบตำรวจที่กำแพงแสนโดนแทงด้วยด้ามธง ปลายแหลมทะลุปอดปปช.ไม่ได้พิจารณา นะฮะ แล้วก็คิดว่าแล้วก็สั่งว่าเป็นความบกพร่อง ของการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องมาพิจารณาในข้อที่3ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เราประมวลเหตุการณ์มาทั้งหมด ตามถ้อยแถลงของกรรมการปปช.อยู่2ท่าน
ค่ะ
นะครับ คือท่านวิชา กับท่านกล้านรงค์
ค่ะ
มีลักษณะในการชี้นำก่อนที่จะตัดสิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การระบุ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
แล้วก็ยกตัวอย่าง คือคุณพัชรวาทผบ.ตร.
ค่ะ
พลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วผบชน.นะครับซึ่งปัจจุบันเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4และ พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโน
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ข้อเท็จจริงที่ปรากฏ พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยในวันนั้น
ค่ะ
พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโนได้ลา ไปในงานศพ
ค่ะ
ของบิดา วันที่ 7 ตุลาคมนั้นพลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโน ไปลอยอังคารอยู่ที่สมุทรปราการ
ค่ะ
มีพยานทั้งประจักษ์พยานทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
ค่ะ
เราก็ ตำรวจเนี่ย รู้สึกเลยว่า คณะกรรมการปปชเนี่ย ออกมาชี้นำแล้วเนี่ย ทำให้เราคาดคะเนได้เลยว่าการตัดสินของปปชจะไปในรูปลักษณะใด
ค่ะ
นะฮะผมจะไม่พูดถึงข้อกฎหมายซึ่งเรามีการวิเคราะห์กัน แต่สิ่งที่ปปชได้สั่งการลงไปในนั้นเนี่ย ได้ชี้มูลไปนั้นเนี่ย มันกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกของตำรวจ ทำให้ตำรวจเนี่ย ในฐานะที่เป็น ผู้รักษากฎหมายผู้บังคับใช้กฎหมาย ผมก็ชี้แจง ให้ที่ประชุมได้ทราบด้วยว่า ในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย สำหรับ Universal Regulation หมายความว่ากฎ บัตรหรือ ความเป็นสากล
ค่ะ
ทุกประเทศในโลกเนี่ยยอมรับว่าเป็นภารกิจและหน้าที่ของตำรวจ นะฮะ ที่ต้องบังคับใช้กฎหมาย ถ้ามีเหตุการณ์ชุมนุมการสลายการชุมนุม นะฮะเขาทำตามอำนาจหน้าที่โดยขั้นตอนต่างๆจากเบาไปหาหนัก เขาทำครบถ้วน ไม่มีความผิดครับ
ค่ะ
ถ้าการกระทำของตำรวจเป็นความผิดหรือผู้สั่งการในฐานะผู้บัญชาตำรวจสั่งการแล้วเป็นความผิดเนี่ย
ค่ะ
ผมว่า ทั้งโลกต้องโอลวนหมด
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างปปช
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าถ้าแปล คำ ชี้มูลของการชี้มูลของปปชเนี่ย เป็นภาษาอังกฤษเผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ย ผมว่า บ้านเมืองเราเนี่ยในสายตาของต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
จะต้องเสียหายมาก
ค่ะ
เพราะว่าการเข้าระงับปราบปรามการจลาจลหรือ การชุมนุมที่ ไม่ได้กระทำตาม กรอบของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยศาลปกครองกลาง ก็มีคำสั่งเมื่อวันที่ 9 ตุลาหลังจากเกิดเหตุ2 วันว่าการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ปฏิบัติตามไม่ได้เป็นการชุมนุม โดยสิทธิโดยชอบ
ค่ะ
ซึ่ง สงบเปิดเผยและปราศจากอาวุธ เพราะว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏนั้นเนี่ยการชุมนุมในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย
ค่ะ
รวมทั้ง ระเบิด
ค่ะ
ปิงปอง นะฮะ
ค่ะท่านรองคะคือว่ามองว่าการชุมนุมเนี่ยของพันธมิตรเนี่ยไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าบทบาทหน้าที่ของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
เราก็ต้องมองของเราว่าเราถูกต้อง
ค่ะ
และในความเป็นจริงก็ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
เราปฏิบัติ